เลิศก่อน มันอัพเกินไปว่าวะก่อน แล้วคืออีดอกกระจกสั่นจะแตกอะตรงเนี้ยพี่ทอฟฟี่จัดแจงให้ฉันถ่าย เอาจริงเนี่ยรู้ไหมว่าเป็นเรือ
เมื่อเราอะเป็นโควิดเลย
จบกักตัว <laughs> จบหนึ่งกระเทยกลัวที่แคบไปแล้วอะ
เออสอง
สองคือคนอื่นเขาใช้ Wi-Fi กันได้หมดเลยกระเทยใช้
เออ
Wi-Fi ไม่ได้กระเทยห้ามเดินแยกจากกันอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่มีสัญญาณอะไรเลยแล้วกระเทยโดนยึดปลั๊กสามตาแล้วกระเทยอะไรที่ปกติคือกระเทยแบบ poocao Channel สวัสดีค่ะ Hello the universe วันนี้นะคะพวกเราทั้งสองคนรับบทหนูน้อยผจญภัยอีกแล้ว เพราะเราจะไป สิงคโปร์เอา <laughs> อีดอกผิดคิวเวอร์ซึ่งภูเขากับบุญรอดนะคะกำลังจะไป music festival แล้วก็ปาร์ตี้ที่เขาเรียกว่าใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นก็คือ It's the Ship นั่นเองใช่ก็คือล่องเรือสำราญแบบ 3 วัน 2 คืนเลยนะคะที่สิงคโปร์ซึ่งทริปนี้พิเศษมากๆเลย
สัปดาห์หน้าดู
sponsor by
อะไรวันนะ
My One ถุงยางอนามัยจากสหรัฐอเมริกา ที่เล็งเห็นในศักยภาพการปาร์ตี้และ festival ของเราสองคน กระเทยตายกระเทยเผาแน่นอนสองพี่น้องอีดอก ไม่แต่อันนี้คือไปถึงปุ๊บอะเราก็คือไปท่าเรือแล้วก็
ขึ้นได้เลย
ไปขึ้นเรือสำราญเลย แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่บนเรือนั้น3
เดี๋ยวนี้
วัน 2 คืน แล้วคือบนเรือคือมีทุกอย่างจริงๆอะว่า
เลย ดีจะมีนี่ไหม
อะไร
วัด
เธอไปสร้างดิ นี่ไงได้อยู่นะหมวกฉันอะ
ม
จะถอยวัดอยู่นะ
ันจะมีนี่ไหม โรงพยาบาล
มันก็ต้องมีดิ เพราะว่าอย่างน้อยอะน่าจะมีหนึ่งแผงแล้วล่ะ
โอ้ย
อุ้ยแต่ความรู้ใหม่ปะ
เนี่ย เออ
คือเราอะแลกเงินที่ airport ใช่ปะ
อืม
แลกที่ไทยพาณิชย์อะถ้าเกิดแลกเกิน 10,000 บาทอะก็คือจะได้ประกันการเดินทางฟรีก็คือเลิศมากๆเลยนะฮะสำหรับครั้งหน้าถ้าเกิดอยากให้พูดรายละเอียดหรือเกี่ยวกับประกันให้มากกว่านี้ก็
ได้ประกันฟรี แล้ว ได้
DM กันมาได้เลย เฮ้ยเครื่องอยู่บนฟ้าแล้วคุยกับใครอะ อ๋อยังเหรอ คุยกับแฟน คุยกับแฟน เดี๋ยวเจอกันที่เวียดนามนะคะทุกคน
สิงคโปร์
สิงคโปร์ค่ะ เราสิงคโปร์
สิงคโปร์
ถึงสิงคโปร์แล้วนะคะ สนามบินชางฮีเดี๋ยวจะมีพี่ๆจาก
ไม่วัน
My One มารับเรา
ดูเงียบสงบแบบมัน
หมายถึงสนามบินนี่ที่ไม่คือค้าค่ะ
ใช่เราอะ
<laughs> ลงง่วงเลย
เราไม่เป็น
ลงง่วงเลยเฉย
เขาว่ากันว่านะ
ว่า
เขามาคือบัว ชอบจับมือ
โชคดีนะที่วันนี้เรา
มันคือจบ
เป็นหญิงแท้ ตอนนี้นะคะเราก็นั่ง Grab นะคะมาที่ Marina Bay แล้วนะคะ นี่เลย หลังจากนี้ก็เป็นการแบบว่าเตรียมตัว get ready ในการเช็คอินขึ้นเรือ
เออดีแล้วครับ ฟังปะ
หวัดดียิ่งกว่าเธอหวัดดียิ่งกว่า
เหมือนแพ้แพ้อะไรอ่ะ
เลย supranational สุดๆ
ขอบคุณครับไปเลย
<laughs> ไทยแลนเดีย เข้ามาเช็คอินกันนะคะทุกคน
เออ
คนเยอะมาก
เหนื่อยมากเลย
แล้วคือ keyword คือเขาบอกว่าตั๋วคือขายหมดแบบเกลี้ยงเต็มคาราเบลสุดๆแก
หมดแล้วหมดเลย
คนเยอะแบบพันล้านคนนะแก คนครึ่งโลกอยู่ที่เนี่ย แรงมาก ก็คือว่า จริงๆเรือชื่อว่า It's the Ship ใช่ปะแต่พอพวกเราไปปุ๊บแบบเป็น It's the Shock เลยอะเอา
ช็อกเวฟ
ตอนนี้นะคะก็เธอก็คือรับบทผ่านทุกสิ่งมาแล้วเหมือนจะขึ้นเครื่องบินนะสแกนทุกสิ่งเหมือนเครื่องบินเลย แล้วก็เราก็ get อันนี้มาแล้วเป็น ticket แล้วก็มีชื่อนะคะแล้วคือต้องให้เขาเอาไว้ตลอดเวลา
หรือว่าไม่เจ้าของเลย
And this is our new friend Jason and Xavier Malaysian friends ค่ะ
ไม่
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปจอยกันบนเรือ
เรือเรือ
แกตอนนี้ก็คือว่ากำลังจะเดินเข้าไปในเรือแล้วเนี่ย เอาไงอ่ะตื่นเต้นมากๆนะคะ แกมันเหมือนการแบบไปอีกโลกหนึ่งอีกเมืองหนึ่งอะ
ใช่ว่าจะ
แล้วคือนานาชาติยิ่งกว่า แล้วก็คือหลายวัยมากเป็นคุณลุงคุณป้าก็คือมาช่ำมีคนพิการด้วยปังมาก อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของว่าเรือแบบเรือเล็กเรือชูชีพเหรอ
เรื่องบริวารเหรอ
เรือบริวารเหรอเหมือนดาวบริวารเหรอที่แบบ ดาวเคราะห์ต้องมีดาวบริวารแบบดวงจันทร์อย่างเงี้ยเหรอก็กำลังขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น 13ซึ่งเป็นที่พักของเรา
เออ
13 แล้วแบบตัวแม่ไปกันครับมีกี่คนนะคะที่
ครับ
13 มีหนู2คนเหรอ ว้ายแรงมากนี่ไงมีคุณเจสันด้วย
เริ่มเลย เลย See you.
See you
บ๊ายบาย
ไปเดินตามทางไป แล้วมันต้องอีกกี่อันถึงจะถึง115ตอนนี้คือ180ด้วยซ้ำอ่ะเดินไปถึงกรุงเทพเลยมั้ง115อยู่ทางนี้ ไปเฮีย ขอบคุณนะ ห้องปิดตายปะ ห้องปิดตายไปเลยหนึ่งนี่เราสามารถมองไปนอกโลกได้เลยนะคะเพราะว่ามีทั้งพระจันทร์มีกระต่ายแล้วก็มี astronaut ด้วยนะคะคือจะบอกว่า My One นะถุงยางอนามัย My One เขาเป็น partner กับ It's the Ship เลยนะคะเขาก็จะมีเป็นเซตแบบ welcome ต่างๆให้
อืม
แล้วอุ๊ยเขามีพาสปอร์ตมาวางให้ด้วยเผื่อเราทำหายอ๋อของเธอเหรอ เปิดแอร์ก่อนไหมอีดอกร้อนเวอร์ ใช่ปะเนี่ยข้างบนมันคือเป็นสีแดงฉันอนุมานว่ามันคือความร้อนก็นี่ไงขั้วบวกขั้วลบไงความหนาวก็เหมือนความเหงาแหละที่เป็นขั้วบวกขั้วลบอะเอาจริงเนี่ยรู้ไหมว่าเป็นเรือ ขอบคุณนะ
เมื่อเราอะเป็นโควิดเลยต้องกักตัว
จบกักตัว <laughs> จบดูอะไรมีอะไรแก้เหงาในนี้มั่งอุ้ยมีอุปกรณ์แก้เหงาเต็มเลยนี่ฉันสามารถเอาอันนี้มาฟาดเธอได้เพราะว่าเธอชอบดื้อไอ้รอด
อ้าวไม่
ไก่ขึ้นลานไม่ไล่วับ อีดอก challenge แรกของกระเทยอะมึงหนึ่งกระเทยกลัวที่แคบไปแล้วอะ
เออสอง
สองคือคนอื่นเขาใช้ Wi-Fi กันได้หมดเลยกระเทยใช้
เออ
Wi-Fi ไม่ได้กระเทยห้ามเดินแยกจากกันอย่างเงี้ยเพราะว่า
ตัว
มันไม่มีสัญญาณอะไรเลยอะคือแบบแพ็กเกจเน็ตแบบซิมมาใช้ไม่ได้อะมันก็ต้องใช้ Wi-Fi บนเรือเท่านั้น คือมีคนมาช่วยเราประมาณ 4-5 คนนะในการที่จะจัดการเรื่อง Wi-Fi
เออได้เพราะว่า
อะตอนนี้ Wi-Fi ก็ล่มไปหนึ่งเกาะนะคะเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเราจะแบบไปหาทำอะไรกันมากมายนะคะ และนี่ก็คือเครื่องมือรอดชีวิต
เครื่องมือ
แล้วก็ชีจะมีเป็นในส่วนของแบบ
เนาะ กิจกรรม
agenda ต่างๆ หรือว่า map มันเป็นกิจกรรม24 ชั่วโมงเลยเว้ยแบบมีทุกอย่างแบบเป็นคอน่เสิร์ตร้านค้าร้านขายแบบคาสิโนแบบอะไรมากมายอ่ะ
ใช นั่นตอบดี
24 ชั่วโมงของจริงแบบ ไม่เบื่อเขาบอกว่ากิจกรรมของไมวันเองอ่ะก็จะเป็นเกี่ยวกับปาร์ตี้เรืองแสง
นี่ ดิสโก้บ้าง อีกรุ่นหนึ่งที่สาม
4 ทุ่มตี 3ก็เดี๋ยวว่ากัน
เดินได้
ตอนนี้นะคะก็เธอก็คือกลับมาที่ห้องเพราะว่าจะทดสอบระบบนำทางของตัวเองว่าอีดอกมึงเอาตัวรอดได้ไหมกับการเดินกลับห้องอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งขั้นตอนแรกหาไวไฟคือโคตรยากเลย
คือเน็ตที่เราสมัครมามันใช้ไม่ได้ใช่ป่ะกับซิมอ่ะอีดอกแล้วกูติดต่อแฟนไม่ได้ติดต่อแม่ไม่ได้ติดต่องานไม่ได้แบบอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เอางี้
สติเริ่มมายัง
คุณคิดว่าถ้าเราสองคนนะหายจากกันอ่ะมาเดินเที่ยว
เอาจริงว่าแม่หนูเข้ามาปุ๊บหนูขอหลับเลยแบบขอเมาแล้วหลับเลยเพราะว่าเธอรู้ว่าถ้าฉันอยู่ในห้องนี้หน้าต่างเป็นไงคือฉันขออย่างเดียวว่าถ้ามีห้องมีบ้านต้องมีหน้าต่าง
เธอกลัว แต่ว่าถ้าอยู่อย่างเงี้ยมันแบบมันน่ากลัว
มันคือการจิตประสาทเรามันจะสั่งการให้เราแบบ
คิดไปว่าบ้านมันเกิดอะไรขึ้นบน
อย่างเงี้ยเราต้องมีสติแต่เธอไม่มีสติเธอมีสติเอา
เออ ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็มาตามหาด้วยเนาะ
<laughs> แกหยุดดิ อีน่อกูมากับมึงกูอุ่นใจขึ้นจริงปะเนี่ยแกมันร้อนปะอีกแล้วเหรอแกกดลบลงมาอีกเลย
ไม่ได้เปิดเลย
อ๋อจบตัวแม่
ไม่ทำอะไรเลย
<laughs> ตอนนี้ทุกอย่างกระเทยอะไรที่ปกติคือกระเทยแบบ ฮะ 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 มึงเอาจริงป่ะกูแบบกูดูหนังมาเยอะแม่แล้วกระเทยโดนยึดปลั๊กสามตาแล้วปลั๊กที่ให้ใช้ก็คือมีหนึ่งแต่มี
ไม่
USB อะได้อยู่แต่ยายรอดไม่มีเลยไงเพราะฉะนั้นภารกิจต่อไปนะคะไปตามหาปลั๊กให้ยายรอด Energy มา
ชี้ฉันจะรอด
แต่งตัวให้มันฉ่ำดิ <laughs> ขอบคุณนะเอาไปเลยหนึ่งฮาไอ้แก่ พี่บอยครับผม เฮ้ยมาแล้ว Energy มาแล้วเหรอ
อะไรอะไรเนี่ย
poocao Channel หนูน้อยผจญภัยเริ่มแล้วนะคะอะแดปเตอร์อันเนี้ยก็คือหนึ่งห้องหนึ่งอัน ตัวแม่เกิน ออกมาหาอะไรให้มันดูให้มันไม่อ่อมอะไรแบบนี้พี่สาว อะไรแบบนั้นใจเริ่มมายังกระเทยอ่ะ แกไอ้เป็น beach club แล้วตรงเนี้ยก็เป็นแบบ feel โซฟาแบบ cozy cozy นั่งแบบตัวแม่อะเดี๋ยวเราน่าจะนั่งในนี้เป็น feel หมาล่าสุกี้จินดาเนี่ย
จากุซี่เหรอ ว่าลงมาทำมันลงมาเลย
ข้างล่างเป็นในส่วนของแบบ feel บอร์ดเกมหรือเปล่า
บอกเกมบอกเกม
คาสิโนต่างๆซึ่งบอร์ดเกมเดี๋ยวเราลงไปเล่นเกม CS5 กันด้วยบอร์ดเกมตัวแม่
ได้ คุยนะแม่
อัปเดตข่าวสารข่าวล่ามาแรงก็คือว่ามันจะมีอาหารที่แบบว่าไม่ต้องจ่ายเงินตัวแม่แบบเราก็เข้ามาแล้วเราก็จะเป็น feel แบบ feel ตักๆก็น่ากินอ่ะ
อีกแย่ในนี้
อ๋อเป็น vegan Indian มันวุ่นวายแบบตัวป่วนสุดอะ เต็มแน่นสุดๆมันแน่นมันเต็มมันมีการแบบ สู้ชี save สุขภาพจิตเถอะอ่ะพี่สาวเรามาซื้อสุขภาพจิตในการทานมื้อแรกบนเรือ
มาละ
เป็นอาหารนานาชาติ feel แบบ street food นานาชาติ
เอาวิวแบบวิวญี่ปุ่นเกาหลีไทย
ของภูเขาก็เลยอินเดียไปเลยบริยานี่ vegetarian นะฮะและเก๊กฮวยแบบมีฟองจบนี่
อินโด เลิศ น่ากินนะ มีแบบไก่ทอดเกาหลีหนึ่ง
เธอรู้ป่ะตอนเนี้ยเราอยู่ในน่านน้ำประเทศอินโดแล้ว
ไปหลีป่ะ
ก็บอกให้เขาลงดิเหมือนรถตู้ตะโกนป้ายหน้าด้วยค่ะ มันเป็นข้าวหน้าไก่หน้าไข่หน้าแบบของยารอดน่ากินแต่ก็คือแพงฉ่ำเลยอะของฉันอร่อยมากบริยานี่ vegetarian อร่อยมากๆนะครับ
อันนี้ 250อ่ะ
เมื่อกี้ก็เธอก็คือไปรับบทเล่นคาสิโนมาแล้วเมื่อกี้ก็ไปกินข้าวมาเมื่อกี้ก็คือใช้อันนี้ในการแตะจ่ายแล้วก็เหมือนแบบว่าเป็นการคิดตังค์ตอน
ได้
check out โคตรเลิศเลย I need some fresh air อีกแล้วอะนี่ไง
ไม่พูดว่าไง
แกแล้วเราจะเข้าได้ใช่ปะมันก็ไม่ได้ไกลฝั่งขนาดนั้นปะวะเพราะว่าฝั่งอยู่ตรงนั้น เฉลยนี่คือฝั่งเม็กซิโกอีดอกแล้วคือไกลสัสๆเอากลับเหอะแก
ปาปัวนิวกินี
ฉันก็รักตัวกลัวตายเหมือนกันนะเว้ย ใครพวกเราเป็นอีตัวป่วนแบบเป็นอีนางผจญภัยทำอะไรไปเรื่อยอะเดินมั่วไปหมดอีดอก แกมันเริ่มแล้ว แล้วคืออีดอกกระจกสั่นจะแตกอะตรงเนี้ย ตอนนี้พี่สาวน้องสาวก็คือว่าหลบหลีกจากเสียงดังและชุลมุนวุ่นวายให้มันอ่อนเพลียเกินอีดอก
ดังเกิน ว่าเขาว่าเมื่อกี้เสียงดังเกิน
จะเป็นไรอ่ะ
Very beautiful ฮะ
เฮ้อ จะเป็นอะไรอ่ะเยรอดไม่รอดแล้วอ่ะ
ที่หนึ่งเบนว่ะ
เฮ้ยแกไปสักมาหรอ อีดอกกระเทยรวมตัวตรงนี้
สวัสดีค่ะ
พี่ทัฟฟี่เป็นตัวซ่อมคอมค่ะ มาซ่อมคอมใครเหรอคะแถวนี้
วันนี้มาซ่อมขบวนเรือค่ะ
ยินดีกับบ้านใหม่เราไม่ด้วย
วายแรงมาก
ไว้ไป home tour ได้นะคะ อยากจะไปถ่ายรายการหรืออะไรไป
ใช่
home tour ได้
และนี่ก็คือบ้านของหนูค่ะเอา แรงมาก แกตัวแม่เกิน ปวดหัวมากปวดหัวไม่ไหวปวดหัว แรงมาก เบาเบาเบา พี่ทอฟฟี่จัดแจงให้ฉันถ่าย พี่แฮ ตอนนี้เป็นเวลา 2:30 ชาวบ้านเขาอยู่กันถึงเช้าค่ะ และคือสภาพกระเทยตอนเนี้ย ไม่กลับยังไงวะอีเหี้ยปวดตีนสัสๆแก๊งพี่ทอฟฟี่คือ energy ฉ่ำ
นอนแม่ตื่น
แต่ว่ากระเทยอ่ะมันนอนน้อยไงพวกนี้ค่อยว่ากันใหม่เดี๋ยวกระเทยขอกลับไปเกลนอนก่อนไป
มันไม่ไหวแล้ว
กระเทยตื่นมานะคะ ขอมาเช็คก่อนเลยว่าเมื่อคืนอ่ะกินอะไรบ้างได้อยู่นี่เขามันเช็คได้เลยนะแต่ละคนแต่ละคนอะไรก็ว่าไป ต้องขอบคุณพี่ทอฟฟี่ตูส้มขอมนะคะที่เอ็นดูพวกเราพักเก็บเราเอาไปเลี้ยงดูเมื่อคืนขอบคุณนะครับ บุญรอดเช้าวันที่2แล้วเมื่อคืนนอนเป็นไงบ้าง
เพราะหลับแบบหลับลึกมากอะพวกแบบไหนไม่รู้ผมอะ
แล้วคือยายรอดใช่ปะกูนอนอยู่อีดอกอุ๊ย
เด้อ
ฉันเป็นคนติดหมอนข้างเวลาฉันนอนก็คือหมอนข้างต้อง 3-4 ตัวแบบซ้ายขวาก่ายวางเท้าหนุนหัวอุ๊ยที่นี่เขาเลิศนะข้อดีหนึ่งอย่างเขาให้หมอนข้างฉ่ำมาก
เออ ฉันติดเหมือนกัน เออ
3-4 อันต่อคนกูตื่นมา
อ๋อ อีดอกเขามันมาข้างแบนหนึ่งเยี่ย แล้วกูตอนนั้นกูก่อนอยู่นะตอนกูหลับกูก่อนอยู่นะ
<laughs> เออก็ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเที่ยวใหม่
แกเหมือนคนนั้นเลยอะบุญรอดมองแบบเผินๆผ่านๆเนี่ยแล้วคือแบบว่าอยู่กลางทะเลนะคะทุกคน
วิวดีมากทุกคน
เพราะเราเจอหินโสโครกเอา
เออ
ก็จะเป็นในส่วนของซีซ่าสลัดมาก่อนเลยหนึ่งที่
ใช่แล้ว
แล้วก็เป็นขนมปัง
เอาหนึ่ง
เอาเราไม่เปิดให้เห็นด้วยนะแกเป็นบล็อกเกอร์ภาษาอะไรวะแล้วพอมี3ปังมันก็จะกลายเป็นปังปังปังกันละมั่งสักค่ะ
มาสั่งมา
และนี่ก็คือ main course ของมื้อเช้าของเรา มื้อเช้าตอนบ่ายครึ่ง อันนี้คือคุโรบุตะ pork belly
แต่เธอชิมดิ
แต่กลิ่นเหมือนแกงมัสมั่นเลย
เออกินแบบว่าหอม
นุ่มเปื่อยแต่จืด feeling like ขาหมูอะข้าวขาหมูอะ
อ่า
แต่ว่าจืด
ไม่แต่เมื่อกี้สเต็กหมูอร่อยนะอร่อยเลย
สเต็กหมูอร่อยเลยสำหรับฉันมันแค่จืดแต่ว่ามันก็คือแบบมันก็ฮะ
ทำไมจืดหรอก ได้มันกินได้
แต่อันเนี้ย keyword หวานแน่นอนไหนลองชิมซิว่า
อันนี้เรียกว่า อันนี้ขอให้ว่า
keyword หวานจะพิชิตใจบุญรอดได้ไหม ทีรามิสุนะอันนี้
อร่อย มันแบบไปแลมไปแลมนิดนึงในความแบบความนัวความมันมากกว่า
อีดอกพูดแบบด้วยภาษาหน้ากล้องสุดๆภาษาดาราหน้ากล้องสุดๆ
อ่ะมึงจิ้ม อ่ะมา
มัน
นัว
เลี่ยนแต่มันมีความหวานปลาแรมปลาแรม หรือว่า สายเฟกกับแก้วแตก
<laughs>
<laughs> ฉันรู้สึกว่ามันทำให้กินได้เรื่อยๆแล้วมันมีขมตัด
ไม่ มึงอย่าบอกเรียนนะ
เอา
เลย
<laughs> อะไรของกูเนี่ยกินน้ำพุดปะ
มึงอยู่
กูพูดอะไรเนี่ยฟังหูไว้หูไม่ต้องเชื่อกูมากดอก
เนี่ย
กูก็พยายามจะหาพูดอะไร
รู้เท่านั้นเลย รู้
ตอนนี้นะคะก็คือมาอยู่ตรงบริเวณ main pool ในเวลากลางวันคือเป็น vibe แบบ beach vibe สุดๆเขาไม่เหนื่อยกันหรอเขาไม่เหนื่อยกันหรอวะแก ทุกคนคะตอนนี้พวกเราสองคนนะคะก็มา book คิวในส่วนของ Swedish Massage นะคะทุกคนเพราะว่าร่างกระเทยมันระบมเวอร์ก็ก่อนถึงเวลานัดเวลา book ก็ประมาณอีกชั่วโมงหนึ่งไปหาเก๊กฮวยมีฟองให้มันสดชื่นหน่อย
ชั่วโมงหนึ่ง ให้มันแบบว่าใช้ยุ่งมาช่วยเลย
ทุกคนค่ะพวกเราก็ไป massage กันเรียบร้อย
จริงเลิศมากมันดีมากเลย
นวดดีมากเลยเนาะ หมดเลิศ
มันแบบมันโคตรดีอ่ะ
มันเหมือนร่างกายเราได้เกิดใหม่อ่ะแล้วคือความเลิศคือพอเรานวดเสร็จใช่ไหมเราก็สามารถเข้าไปห้อง steam ห้องซาวน่าแล้วก็แบบแช่ออนเซ็นได้อะไรเงี้ยที่ดอกคือแบบ
ใช่
relax สุดๆคือเหมือนแบบว่าตั้งแต่เรามาร่างกายเรามันไม่ค่อยสดชื่นเนาะ
จริง
rain shower ที่มันแบบว่าออกมาทุกทิศทางอะเป็นตบเป็นตัวแม่แต่ว่ามันถ่ายไม่ได้ไงล่ะเพราะว่าฉันเข้าไปฉันก็เห็นกีบุญรอด
เลิศมาก โบ หา
จบ เธอหลังจากนวดเสร็จตอนนี้เป็นเวลา1 ทุ่มตรงใช่ปะ
ใช่พระอาทิตย์ไม่ตกเลย
ตอนแรกเหมือนนึกว่าแบบจะไม่ดูพระอาทิตย์ตกแล้วอีดอกปังมากคือการดูวิวพระมหาสมุทรพระอาทิตย์ตก
ดูดี เรือลาลับขนาดนับนานปี
สุด กระแตเหรอ
น่าริมประกัน
ว้ายแกแรงเกิน นี่หรอ
ได้เหมือนดีครับ
แต่เธอมันไม่อยากเมาอ่ะเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้ check out เช้าอีดอกกับเธอก็เลยมา F อาหารบุฟเฟ่อีกหนึ่งเซตนะฮะมื้อดึกเยรอดเอามาม่ามานะฮะจบตัวแม่
อะไรนะ บายบาย
อันนี้คือแบบช่วยชีวิตเราเนาะเพราะว่าเราจะซึมเศร้าอยู่แล้ววันเนี้ย
เพราะว่า
ไม่มีทางเลือกอะไรแบบ
มันเริ่มแบบ
อาหารวันนี้มันรสชาติมันเป็น feel ว่าไม่คุ้นเคย
แต่ก็กินได้นะไม่ได้แย่
กินได้กินได้แต่ว่าเราอ่ะมันเป็นเขาเรียกว่า
เอเชียป่ะ
อีนางสำนึกรักบ้านเกิดอ่ะ จบ สวัสดีค่ะ check out เรียบร้อยอย่างรวดเร็ว
เพราะว่าอยากได้เด่นเท่าไหร่ฮะ
อยากได้เน็ตดีๆแล้วก็อยากได้ใช้ชีวิตบนภาคพื้นดินแล้ว
ตอนไปแล้ว
บนอยู่บนเรือใช่ไหมเดี๋ยว เราก็ใช้เงินกันฉ่ำคือฉันตั้งตีเป็นเงินไทยอ่ะฉันใช้ประมาณ 7,000 กว่า 7,500 7,600เดี๋ยวเราใช้ไปเท่าไหร่
ประมาณ
หมื่นนิดๆก็3 วัน 2 คืนแต่ว่าโดยรวมแล้วว่ามันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีและแปลกใหม่คือแบบลำพังลูกชาวบ้านอย่างเราสองคนอะแบบมึงจะได้มาพระอีดอกล่องเรือสำราญออกทะเลมหาสมุทรอะ
ไม่ได้เลย ใช่
นึกออกไหมเออมันก็ไม่ใช่ถูกๆอะ
ค่าตั๋วก็ราคาแพงอยู่
ทุกอย่างคือราคาแพงหมดเลย รวมถึงการใช้ชีวิตบนเรือถ้าเกิดแบบต้องเสียตังค์ก็คือแพงทุกอย่างเหมือนกัน
มัน
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึง Changi International Airport แล้วจะกลับบ้านแล้ว
สนามบินแล้ว ใช่ทุกคน
เดี๋ยวเราจะไปคิดตรงนี้เลยพี่รอบเป็นยังไงบ้างสำหรับทริปนี้
แม่บอกแล้ว
แม่บอกแล้ว
เอาจริงเป็นประสบการณ์มากๆกับการได้ขึ้นเรือครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีมันตื่นเต้นมันสุดตื่นตาตื่นใจเกินคาดเดาเกินคาดคะเนคณานับ
ได้ ตาตื่นใจ แบบ เราไม่ได้เจอคนแบบมากมายหลายเชื้อชาติมากๆแบบ global สุดๆ
Global Citizen ที่ประกอบไปด้วยคนไทย 95%
99%
เอาแต่คนไทยเยอะจริงเธอใช่
คือนะ
ต้องขอบคุณทางไมวันที่มีโอกาสให้เรามาโดยตลอดนะคะ
ใช
ไม่ว่าจะเป็นการส่งของมาให้เราทุกเทศกาลเลย
่ หรือว่าการแบบว่าพามาเที่ยวมาแบบเปิดโลก
ใช่เปิดโลกเนาะคือก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้เนาะ ก็เป็นประสบการณ์จากมุมมองของพวกเราสองคนเลยอาเธอชอบอะไรที่สุดในคลิปนี้ ฉันชอบสปา เครื่องชุบชีวิตเรา
ไม่ใช่หมูตุ๋น
สเต็ก pork belly นะ
เอามาอร่อยจะดีใจอ่ะ
อ๋อคือจริงๆอ่ะฉันรู้สึกว่าถ้าเป็นคนที่มากับกลุ่มเพื่อนใหญ่ๆ
ไอ้มัน แบบ
ที่แบบมีความชอบในเรื่องของ EDM ปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มันจะม่วนกว่านี้
มันจะม่วนกว่านี้มากๆ
มาก
เพื่อนๆนะคะอยากเห็นพวกเราทั้งสองคนหรือว่ากับแก๊งเพื่อนเนี่ยไปสำรวจโลกกับทริป
ๆไม่ได้ก็ดี
Global Citizen อีกที่ไหนยังไงก็สามารถบอกพวกเราได้นะคะ
คอมเมนต์มาดู
หรือว่าสายการบินหรือว่าแบรนด์ต่างๆ ที่สนใจอยาก
พาเพื่อนไปเที่ยว
พาพวกเราไปเปิดโลกก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ
จริงนะ
วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอตัวไปเช็คอินแล้วกลับไทยแล้วครับผม
ขอเราไปเช็คอินด้วย
บ๊ายบา
เจอกันบ๊ายบายค่ะ
ย
ทะเลสีดำ
มันมีทั้งความสวยและความน่ากลัวบุญรอด
ใช่แต่มันมีความน่าเกลียดมากกว่าคือตรงนี้
เอาแกแรงว่ะนี่มันเรือสำราญจริงปะเนี่ย
เรือสำราญ
หรือมันเรือสำมะเลเทเมาเอา
เรือสำรวจ
แกเลย แกคนเดียวเลยเรือสำส่อนนะแกคนเดียวค่ะ
เรือสัมภเวสี
อุ้ยแกแรงมาก แกมันเรือสำปะหลัง
เรือสับเปลือ
อันนั้นสับค่ะภาษามันนี่ได้เกินปะ
ไม่เลยด้วย
งงอ่ะดูดิไอ้รอดมันด่าฉันทั้งวันทั้งคืนเลยอ่ะแกช่วยฉันด้วย
มันลำบากจริงๆนะทุกคน หล่อมากมาก